กิน
ช่างครับ ช่าง เจาะเจาะทำไมครับแบบนี้ครับ
จบอร่อยมากอ๋อ
รอยรอยอาร์คเลยอาร์ค นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ งานซ่อมคัสซีครับผม งานซ่อมคัสซีรถโมปูนนะครับ รถซีแพ็ค ตอนนี้รหัสคัสซีอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ ตัว เค เค เอ็ม คือตัวนี้มันจะเป็นช่วงสั้นนะครับสำหรับ ช่วงสั้นที่ทำโม้ปูนนะครับ มันจะสั้นกว่าช่วงดัมนะครับ น่าจะยาวกว่าหัวลาก นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมลงคลิปให้ชมรอบก่อนนะครับ คันนี้ เหตุผลทำไมถึงต้องรื้อหัวเครื่องเกียร์ออกนะครับนี่ครับหมดเลยครับท่านผู้ชมนะครับ หัวเครื่องเกียร์ นะครับแป๊บเบรกสาย น้ำมันสายไฟนะครับ เรียบร้อยหมดครับ ที่รื้อออกนะครับ เพราะว่าแผ่นซับด้านหน้านะครับเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ช่วงครึ่งคัสซีนะครับ มาหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผุหมดนะครับ เราต้องแกะแผ่นซับออกนะครับ โดยแผ่นซับเนี่ยนะครับ มันจะ เนี่ยนะครับ จะมีรอยเชื่อมอาร์ค นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้อง เจาะออกนะครับ ใช้โฮซอเจาะนะครับ เจาะให้มันขาดเป็นรูๆแล้วเราค่อยสกัดออกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทำงานลักษณะนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ คัสซีจะไม่เสียหายนะครับ ถามว่าเอาแก๊ส เลาะเลยได้ไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ มีโอกาสที่คัสซีจะพลิ้วบิดเบี้ยวนะครับ เราเลยไม่เลือกใช้วิธีนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว เจาะเอาครับ เจาะเอา ที่ทางบริษัทเขานะครับทางศูนย์เขา ทำมาลักษณะนี้คือเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับคือเชื่อมอาร์คไว้นะครับเพื่อให้แผ่นซับยึดติดกับคัสซีนะครับให้มันแน่นเพราะว่า อ่า มันไม่ได้ย้ำหมุดเยอะไม่ได้ขันน็อตเยอะนะครับมันจะอาจจะมีช่องว่างเยอะนะครับ ทำให้ความแข็งแรงการรับแรงของมันน้อยลงนะครับถ้าทำลักษณะนี้ก็จะเพิ่ม ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ ในการซ่อมบำรุงนะครับก็จะยากหน่อยอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ นี่ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ งานลักษณะนี้ครับถ้า ลูกค้า บางทีไม่เข้าใจนะครับอาจจะว่าเราซ่อมนะครับค่าใช้จ่ายสูงนะครับแต่ก็ลองมาดูวิธีการทำนะครับก็จะเข้าใจเองนะครับว่าทำไมถึง ซ่อม มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ต้องพับ ใหม่ทั้งหมดนะครับนะครับ เราออกมานะครับ ดูครับเฟรมเอาไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับ ปีกค้างคาวบนล่างนะตัด เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแผ่นซับนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม นี่ เละหมดครับ เฟรมขาดหมดครับท่านผู้ชม อ่า พอเรา เลาะออกได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เจียให้เรียบแล้วก็ไปยิงทรายนะครับยิงทรายพ่นสี พ่นสีเสร็จเราพับแผ่นซับในเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็หักไปเหมือนเดิมเจาะรูนะครับ ซับ หน้าหลังให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เฟรม แล้วก็ไปเก็บยิงทรายอีกรอบหนึ่งนะครับยิงทั้งทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็พ่นสีนะครับ ก่อนจะไปพ่นสีทั้งหมดเนี่ยเราต้อง ดามคัสซีข้างบนให้ให้ลูกค้าให้เสร็จก่อนนะครับ ยิงทรายเสร็จก็พ่นสี แล้วก็ ไม่ยังไม่ไม่ไม่พ่นเต็มทั้งตัวนะครับพ่นเฉพาะด้านบนก่อนนะครับแล้วแล้วก็เอาเหล็กดามเนี่ยครับ ทับเข้าไปนะครับโดยการที่ หมุดหมุดพวกนี้นะครับ เราจะเจาะที่เหล็กซับนะครับให้เป็นหลุมแล้วก็ ครอบลงนะครับ ลักษณะ หมุดนะครับที่เราแกะออกเนี่ยครับลักษณะนี้นะครับ ไม่มีไฟนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น วิธีใช้สกัดตีออกอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ <coughs> สกัดตีนะครับ พอหมดยังอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถามว่ามีใช้บ้างไหมไฟนะครับ ก็ก็มีบ้างนะครับ แต่ก็จำนวนน้อยนะครับ ที่เราเลือกใช้ไฟ <laughs> ลักษณะอย่างนี้ครับ มีบ้างนะครับ แต่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่มีคือ อ่า ลักษณะที่หัวหมุดเนี่ยครับ ถูกสนิมกัดกินจนไม่เหลือหัวที่จะตีได้นะครับ จะส่งออกก็ส่งไม่ได้ครับ เราต้องใช้ไฟนะครับ นะครับ ใช้แก๊สตัดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็ผุทะลุนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะดูระยะนะครับ ตัดต่อคัสซีด้านท้ายใหม่นะครับ แล้วก็เฟรมแผ่นซับต่างๆ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ถอดมาลักษณะนี้ครับ ก็เดี๋ยวคานหน้าเนี่ยเราต้องถอดออกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะย้ำไม่ได้นะครับ พอถอดออกมาเนี่ยเราก็ต้องไปเช็ค บูชสลักให้ลูกค้าด้วยนะครับ ว่ายังอยู่สภาพดีไหม ถ้าพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ เพราะว่าถอดเยอะแล้วนะครับนะครับ ถอดขนาดนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนให้เสร็จไปเลยครับ ลูกค้าจะได้ใช้ยาวๆครับ ไม่ต้องมาซ่อมอีกนะครับทำงานช่วงล่างครับ คัสซีนะครับ เครื่องมือต้องถึงนะครับ ตัดพวกนี้เราก็ใช้เลเซอร์ตัดนะครับ กำหนดรูเจาะรูมาครบเสร็จเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคมป์นะครับสำหรับย้ำคัสซีนี่นะครับ รถ รถ ซี แพ็ค ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อ่า มันอยู่กับปูนซีเมนต์นะครับ มันเกิด อ่า น่าจะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนนะครับ แล้วก็อยู่กับน้ำนะครับ ค่อนข้างที่จะตลอดเวลานะครับ อืม มันเปียกน้ำ ชุ่มน้ำบ่อยนะครับ มันก็จะเกิดการผุ แต่เราก็สามารถที่จะซ่อมให้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีได้นะครับ นะครับ ในการมาทำลักษณะนี้นะครับ ยิงทรายพ่นสีหนาๆนะครับ ใช้สีดีๆหน่อยนะครับ มันก็ใช้ได้อีกยาวนานอยู่นะครับ เพราะว่ารถ รถพวกนี้นะครับ อ่า เครื่องเกียร์พวกนี้ยัง ยังดีอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ซ่อมเอาครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ